นี่คือผลของการใช้แหวนพังผืดเป็นเวลาหนึ่ง
คุณใส่มันเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงทุกคืน ที่นี่มันนุ่มนะ ประชาชนจะได้สบายใจ ใช้งานง่าย นั่นมีประโยชน์จริงๆ มีประโยชน์มาก ราคาถูกและใช้งานง่าย ฉันก็เป็นเพื่อนเหมือนกัน ผมซื้อเพราะคนแนะนำครับ ไม่คิดว่าจะมีประโยชน์ขนาดนี้
หากคุณไม่สามารถหลีกหนีสิ่งนี้ได้ คุณใช้มันเพียงครั้งเดียวในทุกสองวัน หากคุณไม่สามารถหลีกหนีสิ่งนี้ได้ คุณใช้มันสองครั้งต่อวัน ผู้หญิงจำนวนมากไม่เคยใช้มันเลยในชีวิตของพวกเขา ไม่ใช่ว่าฉันไม่มีเงินซื้อนะ แต่ฉันไม่รู้ ยิ่งสถานที่นี้เก่าแก่มากเท่าไหร่ก็ยิ่งเบื่อได้ง่ายเท่านั้น เมื่อสถานที่แห่งนี้เปิดให้บริการคนจะรู้สึกผ่อนคลาย ต้นฤดูใบไม้ผลิถือเป็นช่วงเวลาทองของการนวด รู้ไหมว่าต้องนวดบริเวณนี้ทุกวัน วันละยี่สิบ นาที คนคนหนึ่งจะสบายได้ขนาดไหน
ฉันใช้มันแบบลับๆเป็นเวลาหนึ่งเดือน สามีของฉันเป็นคนริเริ่มดูแลงานบ้านทั้งหมดที่บ้าน เข้าใจสถานภาพของครอบครัวได้อย่างง่ายดาย ผู้หญิงที่มีครอบครัวที่มีความสุขรู้ ประโยชน์ของการนวดเป็นประจำมีดังนี้ เพราะที่นี่คือจุดตัดของร่างกายมนุษย์ ทำให้ก้อนกรดอ่อนตัวลงตรงนี้
คุณรู้ไหมว่าเมื่อจะซื้อเครื่องนวดควรใส่ใจกับสี่สิ่งนี้ไม่ใช่สี่อย่าง อันดับแรก อย่าซื้อผลิตภัณฑ์นวดที่มีปริมาณการนวดไม่มากนัก เพราะจะไม่ได้ประสิทธิภาพเลย หากคุณต้องการซื้อดีไซน์การสั่นสะเทือน รอบทิศทาง พร้อมระยะการนวดที่กว้าง สามารถนวดและผ่อนคลายคุณได้เป็นบริเวณกว้าง ที่สอง อย่าซื้อพลังเล็กๆแบบนี้กดหรือไม่กดก็เหมือนกัน เพื่อซื้อเครื่องยนต์ทรงพลัง สองหมื่นแปดร้อย รอบต่อนาทีที่สามารถเจาะลึกถึงชั้นพังผืดได้ กดแรงมากขึ้น ที่สามอย่าซื้อสินค้าแบรนด์ที่ไม่รู้จักเพราะอาจจะแตกหักได้ง่าย ไม่ต้องพูดถึงว่าไม่มีการรับประกันหลังการขาย ซื้อของที่เชื่อถือได้และมีบริการหลังการขายที่ดี สี่ อย่าซื้อของแพงมากเกินไป ความจริงแล้วของดีไม่แพง